ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นคลิปแรกนะครับ ขอแนะนำตัวอย่างเป็นทางการก่อนแล้วกัน ผมชื่อท็อปนะครับ จากเพจ BKK Highland นะฮะ เพจเราจะเป็นเพจที่แนะนำเกี่ยวกับ outdoor gear นะครับ วันนี้ 10 อย่างที่เราจะ แพ็คลงกระเป๋าเพื่อจะขึ้นเขาเนี่ย เดี๋ยวก็จะมาอธิบายทีละอย่างเลยแล้วกันนะครับ เริ่มอย่างแรกนะครับผมก็จะเป็นตัวของ UV protection นะฮะ ก็คือจะเป็นตัวที่ช่วยปกป้องเราจากรังสี UV แล้วก็จากความร้อนต่างๆนะครับ ผมก็จะเป็นหมวกแก๊ปแล้วก็ตัว sunblock นะฮะ อย่างที่2นะครับก็จะเป็นตัวของเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มนะครับ ก็จะเป็นเสื้อกับกางเกงแล้วก็ถุงเท้าที่จำเป็นจะต้องเอาไปนะครับ ก็แนะนำว่าให้ใส่เป็นเสื้อแขนยาวกางเกงขายาวนะครับ เพื่อป้องกันคุณจากตัวคุ้นยุงหรือว่าแมลงสัตว์กัดต่อยนะครับ แล้วก็พยายามเลือกสีที่สามารถเลอะได้เลอะง่าย ๆนะครับผม ต่อกันที่แจ็คเก็ตเลยแล้วกันนะครับ ความหนาวที่มันสัมผัสตัวเราเนี่ย 50% มาจากลม อีก 50% มาจากอุณหภูมินะครับ ก็เราก็แจ็คเก็ตไป 2 ตัว ตัวหนึ่งเอาไว้กันลม อีกตัวหนึ่งเอาไว้กันหนาวนะฮะ ตัวกันลมเนี่ยมันยังมีคุณสมบัติในการกันฝนได้อีกด้วยนะครับผม ก็เวลาฝนตกเราก็สามารถหยิบมันออกมาใช้ได้นะครับ เวลามันแพ็คก็จะเล็กนิดเดียวแค่นี้เองนะฮะ ก็เวลาแกะออกมาก็จะเป็นคล้ายๆกับตัวที่ผมใส่อยู่นะครับผม ต่อมาก็จะเป็นส่วนของรองเท้านะครับ รองเท้าเนี่ยไม่ค่อยแนะนำนะฮะให้ใช้รองเท้าวิ่งในการปีนเขา เพราะว่ามันจะลื่นไม่สามารถยึดเกาะกับพื้นดินหรือพื้นโคลนได้ดีนะครับ พยายามเลือกที่เป็นรองเท้าพื้นไวแบรมนะครับ ก็จะช่วยคุณให้ยึดเกาะกับพื้นดินหรือพื้นโคลนได้ดีแม้ในยามฝนตกนะครับผมหรือพื้นลื่น ส่วนตัวโค้ทข้างนอกเนี่ยก็พยายามเลือกที่เป็น Gore-Tex นะครับ ก็จะช่วยทำให้เท้าคุณเนี่ยระบายอากาศได้ดี แล้วก็ นอกจากนี้ยังช่วยกันน้ำได้ด้วยนะครับผม ครับมาถึงของอย่างที่ 5 นะครับ ก็จะเป็นตัว kitchenware นะครับ หรือว่าตัวเตาของเรานี่เอง มีเตาแล้วก็ต้องมีชามด้วยนะครับผม แล้วก็ต้องมีช้อนส้อมด้วย ก็ มีทั้งหัวเตานะครับ เรียกได้ว่าเป็น cook set แล้วกัน ก็จะมีหัวเตาที่ใช้กับแก๊สแบบกระป๋องซาลาเปานะครับผม แล้วก็ มันสามารถรวมกันเป็นเซตแล้วก็พกพาใส่กระเป๋าไปได้สะดวกสบายมากครับ ของอย่างที่ 6 นะฮะ ถัดมาก็จะเป็นตัวของไฟฉายนะครับ พยายามเลือกไฟฉายที่ เอาไว้คาดหัวได้นะครับ เพราะว่าเราจะได้มีมือ 2 มือฟรีเอาไว้ช่วยในการพยุงตัว หรือว่าเวลาเราหกล้มเรายังมีมือคอยรองรับได้อยู่นะครับ อย่างถัดมานะครับ อย่างที่ 7 ก็จะเป็นตัวของถุงนอนนะครับ ถุงนอนเนี่ยก็พยายามเลือกที่อุณหภูมิอยู่ได้ comfort ตั้งแต่ 5-10 องศานะครับ เพราะว่าอากาศในเมืองไทยหรือว่าอากาศดอยหรือภูเขาเมืองไทยเนี่ยก็จะอยู่ประมาณนี้แหละครับ ในช่วงที่หนาวๆนะฮะ ก็พยายามเลือกไว้ที่อุณหภูมินี้ก็จะได้ไม่ร้อนไป หรือว่าจะได้ไม่หนาวจนเกินไปนะครับผม หมดจากถุงนอนแล้ว ก็มาเป็นทีของเต็นท์นะครับ อันนี้ถ้าเกิดไม่มีเนี่ย เราก็จะไม่มีที่นอนนะครับ บนเขานะฮะ เอาเต็นท์ไปด้วยนะฮะ หลายๆคนอาจจะมีเต็นท์อันใหญ่ๆบิ๊กเบิ้มก็ช่วยกันแบก ช่วยกันแยกชิ้นส่วนกันคนละอัน ผลัดกันถือนะครับผมครับ มีเต็นท์ก็จะมี footprint ด้วย footprint เนี่ยก็จะช่วยป้องกันเต็นท์เราจากพื้น อันแหลมคมนะครับ จากดินหรือว่าจากหินต่างๆ ของอย่างที่ 9 นะครับ กระเป๋าเนี่ยแนะนำว่าให้ใช้ตั้งแต่ 35-45 ลิตรนะครับ ถ้าให้ดีก็คือให้ซื้อ 45 ลิตรน่าจะดีกว่า เพราะว่าเรายังสามารถใส่น้ำใส่อาหาร หรือว่าใส่หลายๆอย่างมีพื้นที่เหลือก็ยังดีกว่ามีพื้นที่ขาดนะครับ ถ้าเกิดมีกระเป๋าแล้วแต่ว่าไม่มี sack หรือว่าตัว rain cover ก็ให้ซื้อ rain cover มาเผื่อด้วยนะครับผม ส่วนของอย่างสุดท้ายเนี่ยเรียกได้ว่าสำคัญที่สุดนะฮะในการดำรงชีวิตของเรานะครับ ก็คือตัวของอาหารนะฮะพยายามเลือกอาหารที่เป็นอาหารแห้งนะครับพกพาสะดวกไม่เสียนะฮะยามที่ไม่ได้เข้าตู้เย็นก็จะเป็นพวกโปรตีนก็จะเอาพวกหมูหยองหรือว่าหมูเส้นไปนะครับ ส่วนคาร์โบไฮเดรตก็เอาเป็นพวกขนมปังหรือว่าอาหารมื้อหลักเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นขนมปังหรือว่ามาม่านะครับ ส่วนน้ำเนี่ยหลายคนอาจจะ กะปริมาณไม่ถูกนะครับ 1 วันพยายามเตรียมไปประมาณ 1.5 ถึง 2 ลิตรนะครับผม เพราะฉะนั้นการขึ้นเขา 2 วันเนี่ยก็เตรียมขวดลิตรอย่างเงี้ย 2 ขวดไปนะครับ มันก็จะพอดีกับการยัดลงไปในกระเป๋าด้วยนะสองข้าง 10 อย่างของเราหลักๆก็มีเท่านี้นะฮะ ต่อมาก็เดี๋ยวเราจะสาธิตวิธีการยัดของทุกอย่าง 10 อย่างเนี่ยลงกระเป๋าไปให้ดูนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกัน ครับ เท่านี้ก็เรียบร้อยนะฮะ สำหรับกระเป๋าขึ้นเขาของเรานะครับผม ก็ไว้พบกันใหม่ตอนหน้านะครับ เราจะเจาะลึกกันลงไปถึงอุปกรณ์แต่ละอย่างเลยทีเดียวเราจะมารีวิวแต่ละอย่างนะครับ ก็รอติดตามกันต่อไปครับ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าครับ สวัสดีครับ